สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้เราจะมาทำขนมถั่วแผ่นทอดค่ะ โดยสูตรขนมก็จะมีตามนี้เลยนะคะ เริ่มต้นเราก็จะผสมแป้งสาลี แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งมันลงในภาชนะค่ะ ตามด้วยเกลือ น้ำตาล ผงฟู จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ไข่ไก่นะคะ ตีไข่ให้แตก แล้วจากนั้นก็เติมน้ำแล้วก็กะทิค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จนแป้งละลายหมด เราก็จะได้แป้งสำหรับเตรียมนำลงไปทอดค่ะ เทน้ำมันลงในกระทะนะคะ แล้วก็ตั้งไฟให้ร้อน จากนั้นก็แช่พิมพ์ลงในน้ำมันค่ะ แล้วก็จะอุ่นจนร้อนนะคะ เพื่อให้เวลาที่หยอดน้ำแป้งขนมลงไปก็จะได้ไม่ติดพิมพ์ค่ะ ตักแป้งใส่ในพิมพ์กลมๆนะคะ เอียงให้กระจายทั่วพิมพ์ค่ะ จากนั้นก็โรยถั่วลงไปทับค่ะ แล้วก็นำไปลอยเหนือน้ำมันนะคะ พอแป้งร้อนเริ่มเดือดปุดๆนะคะ แป้งก็จะจับตัวกันค่ะ เราก็จะจุ่มพิมพ์กดลงไปในน้ำมันนะคะ เขย่าให้ขนมลอยขึ้นค่ะ ถ้าเราใช้เป็นพิมพ์ทองเหลือง ขนมก็จะหลุดออกได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ติดพิมพ์ค่ะ อันนี้สโมใช้เป็นพิมพ์สแตนเลสนะคะ ก็อาจจะมีติดพิมพ์อยู่บ้างค่ะ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ทอดด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ประมาณ 1-2 นาทีค่ะ จนกระทั่งสุกเป็นสีเหลืองทองทั้งสองด้านนะคะ เราก็จะได้ขนมถั่วแผ่นทอดอร่อยนะคะ เม็ดถั่วสีสวยน่าทานนะคะ แป้งบางกรอบ หักดูก็จะมีความกรอบนะคะ รสชาติกลมกล่อมหวานมัน อร่อยดีค่ะ ยังไงลองทำทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆของช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้านทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ